ต่อมานะคะองค์พระแม่นางกวักโอ้โห หน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีกุมอยู่ในเกณฑ์ดีมากโดยเฉพาะท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับในด้านของงานบริการทุกด้านเลยนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ทำมาค้าขายดีทำมาค้าขายเลิศทำมาค้าขายรุ่งนะเหมือนกับชีวิตเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาลเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะองค์พระแม่นางกวักค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะวันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีกุมซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือนนะคะและวันนี้เป็นการพยากรณ์ครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมพ.ศ. 2566 ค่ะเรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโลคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสา ธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยละลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ยิปซีคลายใจขออนุญาตนะคะเลือกไพ่แทนตัวชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ทุกท่านทุกคนทั่วโลกเลยค่ะ ไพ่พลังงานเขาดีมากเลยทีเดียวนะคะไพ่พรหมยานมีอายุอานามนี้นะคะท่านผู้ชม23 ปีเต็มแล้วนะคะมาเดี๋ยวอาจารย์มียิปซีคลายใจขอเลือกไพ่ออกมานะคะ23 ใบเอ้ยประทานโทษ12 ใบนะคะแทนตัว ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ไพ่ชุดนี้เขามีความแม่นยำและชัดเจนมากที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมนะเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกนะคะท่านผู้ชมนะ มารับชมพร้อมๆกันนะคะ โอ้โห พลังงานเยอะมากเลยทีเดียว พลังงานเยอะมาก ชาวลัคนาราศีกุมนี่ดวง ไม่ธรรมดาเนี่ยไพ่สวยทุกใบเลยแล้วที่สำคัญมีไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมขึ้นมาด้วยนะคะแม่เรามารับชมกันนะคะท่านผู้ชมคะไพ่ใบแรกคือ ไกรทองปราบชาละวันค่ะโอ้โหเขาบอกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีกุมตลอดครึ่งเดือนหลังเนี้ยครึ่งเดือนนี้นะคะ ตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่ชอบศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะ อาจมีโอกาสที่หน่วยงานองค์กรสถาบันส่งตัวท่านเองไปอบรมนะคะไปสัมมนานะคะยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปเหนือร่องใต้ได้นะคะ จะเป็นช่วงในการ เรียนรู้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะเพิ่มทักษะเพิ่มกิมมิคเพิ่มความสามารถนะคะให้กับชาวลัคนาราศีกุมค่ะนะและตัวท่านมั่นใจเลยนะตลอดครึ่งเดือนหลังนี้เนี่ยตัวท่านทำสิ่งใดก็ตามมีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะตัวท่านเองสามารถดึงองค์ความรู้ต่างๆของท่านมาใช้ได้อย่างเต็มที่ค่ะชาวลัคนาราศีกุมโอ้โห ดวงไม่ธรรมดา ต่อมานะคะเทพธิดาแมงป่องชาวลัคนาราศีกุมเองขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยหากหยิบได้ไพ่องค์เทพธิดาแมงป่องขึ้นมาได้เนี่ยเขาบอกว่าการเงินการทองของท่านไม่มีทางขาดมือเป็นอันขาดเพราะว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบมีความสุขุมพิรภาพนะคะและมีความอุดมสมบูรณ์ตลอดชีวิตนะนี่การเงินการทองเนี่ยตัวท่านเองสามารถดูแลระบบบัญชีได้เป็นอย่างดีดูแลในด้านของการบริหารการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะโอ้โหไพ่ใบนี้ขอยืนยันเลยการเงินการทองไม่ขาดมือเป็นอันขาดนะคะโอ้ดีมากองค์เทพพระเสาร์ค่ะ ตัวของคุณแม่ของชาวลัคนาราศีกุมเองนะคะท่านต้องดูแลคุณแม่ให้ดีช่วงนี้คุณแม่อาจจะมีความวิตกกังวลใจมีความคิดมากนะคะและอาจเป็นห่วงคุณด้วยดังนั้นชาวลัคนาราศีกุม ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ๆกันหรืออยู่ไกลๆกันนะคะทำอย่างไรก็ได้นะคะให้คุณแม่รู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นห่วงท่านนะคะและหาไม่ใช่หาเงินบางท่านอาจจะทำงานแล้วมีเงินเดือนแล้วนะคะ ทำกิจการทำธุรกิจแล้วให้นำเงินเนี่ยใส่ซองให้กับคุณแม่ค่ะบางท่านบอกว่าอยู่ด้วยกัน ฉันซื้อข้าวของซื้ออะไรให้แม่หมดทุกอย่างเลย แต่อย่าลืมนะคะบางครั้งคุณแม่เองก็มีอารมณ์อยากจะไป รถโอเลี้ยงเนี่ยผ่านมาหน้าบ้านรถผลไม้ผ่านมาหน้าบ้านนะคะหรือบางทีคุณแม่อยากจะร่วมทำบุญนะคะคุณแม่จะต้องมีเงินค่ะนะชาวลัคนาราศีกุมอย่าลืมนะนำเงินนำทองใส่ซองให้กับคุณแม่ในทุกๆเดือนนะคะและสำหรับญาติพี่น้องนะคะน่ารักกับชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับท่านนะคะแต่บางทีเขาอาจจะมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษา จากท่านค่ะส่วนเพื่อนสนิทมิตรสหายเป็นคนจริงจังจริงใจกับชาวลัคนาราศีกุมค่ะนะโอ้โหดีเลิศมากๆนะโอ้มีไพ่สองใบนะคะแต่เบเห็นไพ่ ใบนี้นะฮะมีไพ่มาสองใบเดี๋ยวอ่านสองใบเลยแล้วกันไพ่เขาติดกันนะคะได้ไพ่ องค์พระนางสุพรรณมัจฉานะคะกับไพ่พระเพลิงค่ะนะเขาติดกันมาสองใบนะฮะอ่านสองใบเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมคะตัวท่านเองเป็นบุคคลที่มีความน่ารักมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะจิตใจสวยงามจิตใจดีเลิศมากนะคะดังนั้นเนี่ยตัวท่านเองก็มักจะได้รับการตอบรับได้รับกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะสำหรับไพ่พระเพลิงเนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยความวุบวาบวุบวาบความใจร้อนเนี่ยมันก็มีบ้างนะคะให้ชาวลัคนาราศีกุมคอยดูแลจิตดูแลใจของตัวเองนำจิตนำใจเนี่ยมาไว้กับใจตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะไม่ให้วู่วามไม่ให้ใจร้อนนะคะนะโอ้โหดูสิขึ้นมาสองใบเลยนะต่อมาค่ะ องค์เทพพระศุกร์ โดยส่วนตัวแล้วอาจารย์บีซีคลายใจเนี่ยชอบไพ่องค์เทพพระศุกร์มากเลยทีเดียวนะคะเพราะไพ่ใบนี้เขาสื่อว่า เป็นผู้ที่มี พูดเข้าเรื่องเลยดีกว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยถ้าตัวท่านได้ไพ่องค์เทพพระศุกร์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยตัวท่านเองสามารถที่จะ สามารถ ดำเนินการเรื่องราวต่างๆเรื่องราวใหม่ๆโครงการใหม่ๆหรือโครงการ ที่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีอยู่ในใจนะฮะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมสามารถที่จะ ปัดฝุ่นนะคะนำโครงการนั้นหรือนำโครงการใหม่ๆเหล่านั้นเนี่ยมาสรรสร้างให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจนนะคะได้อย่างทำด้วยความรักนะคะทำมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่า ชาวลัคนาราศีกุมมีความรักในสิ่งนั้นเนี่ยมากๆเลยทีเดียวนะคะดังนั้นนะคะให้รีบเร่งรีบนะคะสรรสร้างลงมือทำในสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีความสนอกสนใจนะบางท่านศึกษาค้นคว้าหาความรู้มาตลอดชีวิตเลยแต่ไม่ลงมือทำไม่ลงมือสร้างเสียทีนะคะก็เป็นศูนย์นะคะท่านผู้ชมให้เร่งรีบดำเนินการลงมือทำเนี่ยในทันทีนะทำด้วยความรักนะคะชาวลัคนาราศีกุมต่อมาองค์เทพพระอังคารค่ะไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนนะคะก็ไม่พ้นความสามารถของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยไปได้เนื่องจากว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความขยันมีความอดทนนะเป็นเลิศและมีความเขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์ที่บรรเจิดสามารถมีไอเดียมีอะไรที่แปลกใหม่ที่ไม่เหมือนคนอื่นไม่ซ้ำใครจึงส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยสามารถกระโดดข้ามผ่านนะคะ ความท้าทายหรือเรื่องราวที่สลับซับซ้อนนั้นน่ะไปได้อย่างดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมโอ้โหดีเลิศมากๆต่อมาค่ะไพ่ใบนี้นะคะองค์พระแม่คงคาเป็นไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมโอ้โห ดวงไม่ธรรมดาเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกุมด้วยตัวท่านเองได้คู่ที่ ทำบุญร่วมกันมา อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอยู่ด้วยกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวยนะคะโอ้ดีมากมากเลยทีเดียวมีความเข้าใจมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะเตรียมฟังเสียงระฆังในวันวิวาห์ได้เลยนะคะนะและท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองเป็นความโชคดีของท่านที่ได้หุ้นส่วนที่น่ารักจริงจังจริงใจซื่อสัตย์สุจริตกับท่านนะคะสำหรับท่านใดที่เคยอกหักรักคุดรักเป็นพิษรักมีบาดแผลนะคะ ความรักใหม่กำลังวิ่งเข้ามาสู่ท่านแล้วนะคะชาวลัคนาราศีกุมโอ้โหไพ่สวยงามมากๆองค์เทพพระอาทิตย์มาสื่อว่าท่านใดก็ตามที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ในขณะนี้นะคะสุขภาพพลานามัยของท่านเนี่ยมีโอกาสหายป่วยเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวนะคะนะนี่นะองค์เทพพระอาทิตย์มาแล้วสำหรับท่านใดที่มีโครงการในการเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะเกณฑ์การเดินทางปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะนะเพียงแต่ตัวท่านเองจะต้องคอยดูแลในด้านของเอกสารวีซ่านะคะให้ดีดูว่าปลายทางเนี่ยเขา ตกลงโอเคกับท่านเนี่ยหรือยังนะคะคุยกันให้เข้าอกเข้าใจกันอย่าวู่วามอย่าใจร้อนอย่ารีบจนอย่าพลั้งอย่าเผลอแล้วกันนะคะดำเนินการตาม step ตามขั้นตอนนะคะ step by step นะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหเดี๋ยวเขาอยู่ด้วยกันตรงนี้แม่ค่ะสำหรับ เมขลากรามสูรนะคะโอ้โห เขาบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยสถานประกอบการหลังนี้ที่ตรงนี้ทำบริหารกิจการแล้วดีนะคะ เป็นเสน่ห์นะกับผู้พบเห็นกับผู้ที่สัญจรผ่านไปมา หรือท่านอาจจะอยู่ในโซเชียลมีเดีย ท่านก็จะมีเสน่ห์ มีผู้ที่เข้ามากด subscribe ให้กับท่านเข้ามาติดตามท่านเยอะแยะมากมายในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะชาวราศีกุมดังนั้นต้องทำไมคะเข้าไปคอยพัฒนาปรับปรุงนะไม่ว่าจะเป็น location ต่างๆของท่านเป็นร้านของท่านเป็นกิจการของท่านเป็นช่องของท่านเข้าไปบริหารจัดการดูแลอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวเพราะช่วงนี้เนี่ยเป็นที่สนอกสนใจของบุคคลต่างๆทั่ว ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะต่อมานะคะองค์พระแม่นางกวักโอ้โห หน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีกุมอยู่ในเกณฑ์ดีมากโดยเฉพาะท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับในด้านของงานบริการทุกด้านเลยนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ทำมาค้าขายดีทำมาค้าขายเลิศทำมาค้าขายรุ่งนะเหมือนกับชีวิตเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาลเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะองค์พระแม่นางกวักค้าขายดีนะคะเท่านั้นยังไม่พอมีโชคมีลาภมีโอกาสถูกหวยรวยโปอันนี้คือองค์พระแม่โพธิ์ศพนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดเลยในสำรับไพ่พรหมยานนะคะเขาบอกเลยว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีโชคมีลาภค่ะหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านค่ะ มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมมันจิตมันใจได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะโอ้โหนี่ท่านผู้ชมคะ องค์ท้าวยมราช ท่านผู้ชมคะการทำความดีเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ดีการสร้างเสริมบุญสร้างบุญสร้างบารมีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตของเรานะคะ การช่วยเหลือเกื้อกูลการแบ่งปันการช่วยเด็กกำพร้าช่วยคนชราการทำบุญในทุกรูปแบบนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะทำให้บุญกุศลเหล่านั้นเนี่ยสะท้อนกลับมายังตัวเรานะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วสิ่งนี้เป็นกฎหนึ่งเลยนะคะในกฎของ The Law Attraction ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่นะคะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็พิสูจน์มาแล้วแล้วเขาก็มีความเชื่อในเรื่องของกฎ The Law Attraction ด้วยนะไพ่ใบนี้สวยงามมากดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีกุมช่วงวันที่15ถึง23ตุลาคมนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจนะคะให้ชาวลัคนาอาจารย์บียิปซีคลายใจขอประชาสัมพันธ์ให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยรับประทานเจ3วัน5วัน7วัน9วัน11วันนะคะเพื่อเป็นการเสริมบารมีให้กับตัวท่านเองนะคะและเราก็ หยุดการเบียดเบียนสัตว์ใหญ่ด้วยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมบุญบารมีมาแล้วชาวลัคนาราศีกุมนี้ดวงดีมากๆเลยทีเดียว และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ฮ่องกง Korea รัสเซียจีน ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจเงินครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ